ทางอดีตบรรณาธิการของ Rockstar Magazine ออกมาเผยว่า ในระหว่างการพัฒนา GTA 6 นั้น ในส่วนของสคริปต์ของตัวเกมเคยถูกยกเลิกไปแล้วกว่า 3 รอบ หนึ่งในเหตุผลที่ยกเลิกเพราะว่าบทมันค่อนข้าง dark เกินไป
アルファベルファイアレクサスサマルプレスアルファベルファイアレクサスサマルプレスジャッジでと駅前ロータリーコンビニの。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ padzang Channel นับตั้งแต่การเปิดตัว trailer ตัวที่ 2 ของ GTA 6 เป็นต้นมาทำให้หลาย ๆ คนทั่วโลกนั้นรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่เกม GTA 6 นั้นจะมาวางขายสักทีนะฮะ ซึ่งเราเองก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าตัวเกม GTA 6 นั้นวางขายอีกทีก็คือเดือนพฤษภาคมปี 2026 นั่นเองนะฮะ ก็รอไปอีกยาวๆ 1 ปีเต็ม ๆ นะฮะ หลายๆคนก็อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของ GTA 6 กันอย่างมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ถึงแม้ว่าในเวลานี้จะยังไม่มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษก็ตามนะฮะ หลายๆคนก็ยังคงโหยหาในส่วนของข้อมูลต่างๆ ที่หลุดออกมาต่อไปนะฮะ ซึ่งนอกจากข้อมูลต่างๆ ที่ตัวเกมให้มาแล้วนั้น หลายๆคนก็ยังคงอยากรู้ในส่วนของการพัฒนาของตัวเกมไปด้วยว่าที่ผ่านมานั้นพัฒนาเป็นอย่างไรบ้าง แต่แล้วล่าสุดก็มีข่าวรายงานออกมาว่าทางอดีตบรรณาธิการของ Rockstar Magazine นะก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเดิมทีในช่วงของการพัฒนานั้นตัวเกม GTA 6 เนี่ยเคยถูก cancel ไปแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกันนะ ซึ่งการถูก cancel ที่ว่าเนี่ยมันก็คือการ cancel ในส่วนของตัวสคริปต์โดยรวมของตัวเกมนั่นเองนะ ซึ่งถ้ามีการ cancel ในส่วนของสคริปต์ต่างๆของตัวเกมเนี่ยมันเท่ากับเป็นการ cancel ทั้งโปรเจกต์เลยก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทำข่าวแล้วว่าตัวเกม GTA 6 เนี่ยได้เริ่มพัฒนาแบบเป็นรูปเป็นร่างในส่วนของ post production เนี่ยนับตั้งแต่ Red Dead Redemption 2 นั้นวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนั่นเองตั้งแต่ปี 2018 ที่ผ่านมา แต่เราเองก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าในส่วนของบทตัวละครสคริปต์หรือ storyboard ต่างๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ซึ่งข่าวนี้ก็มีการเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็มีเนื้อหาส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากว่าก่อนหน้านี้ GTA 6 เนี่ยเคยพัฒนาในส่วนของบทและสคริปต์เนี่ยมาแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกันนะฮะแต่ที่ผ่านมาก็ถูกยกเลิกมาโดยตลอดจากทาง Take-Two นั่นเองนะ เพราะว่าบทต่างๆที่ผ่านมานั้นมันไม่ตรงตามเป้าอย่างที่ทาง Take-Two นั้นต้องการนะฮะ ซึ่งเหตุผลหนึ่งก็บอกไว้ว่า เพราะมันจะมีสคริปต์อยู่อันหนึ่งที่บอกได้เลยว่า dark มากๆ พอด้วยเนื้อหาที่มัน dark เกินไปนะทำให้ทาง Take-Two นั้นจำเป็นต้องทำการยกเลิกไปโดยปริยายนั่นเองนะ ในส่วนของเนื้อหาข่าวเป็นอย่างไรนั้น มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นข่าวเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานะ หัวข้อข่าวก็บอกไว้ว่า ในส่วนของสคริปต์ตัวแรกของทาง GTA 6 เนี่ย ได้ถูกยกเลิกไปโดยทาง Take-Two นะ เพราะเนื่องจากว่าเนื้อหามันค่อนข้างมืดมนกันไปนะเนี่ย too dark กันเลยทีเดียวนะ ซึ่งเนื้อหาดังกล่าวเนี่ยถูกออกมากล่าวโดย อดีตหัวหน้าบรรณาธิการของ Rockstar Magazine นั่นเองนะ ซึ่ง Rockstar Magazine เนี่ยก็น่าจะเป็น magazine เฉพาะของทาง Rockstar นั่นเองนะฮะ ในส่วนของคำสร้อยเนี่ยก็มีการตอกย้ำไปอีกว่า ในส่วนของตัวเกม GTA 6 ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าเคยถูก reboot ไปแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกันนะเนี่ย was rebooted three times overall กันเลยทีเดียวนะก็อย่างที่บอกนะก็คือถ้าสคริปต์ถูก cancel เมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าเป็นการ cancel ทั้งโปรเจกต์ไปเลยทีเดียว ในส่วนของไฮไลท์มีอะไรบ้างนะ หัวข้อแรกเลยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอดีตพนักงานของ Rockstar เนี่ยซึ่งก็เป็นอดีตหัวหน้าบรรณาธิการนั่นเองนะก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทาง Rockstar เนี่ยเคยยกเลิกในส่วนของตัวสคริปต์ต่างๆ ของตัวเกมเนี่ยไปแล้วถึง 3 รอบด้วยกัน หัวข้อต่อมาก็จะบอกว่าในส่วนของสคริปต์แรกเนี่ยดั้งเดิมแล้วจะมีตัวละครมากถึง 3 คนด้วยกันนะฮะแต่ว่าในที่สุดก็ถูกยกเลิกไปเพราะเนื่องจากว่าเนื้อหาต่างๆนั้นมันค่อนข้าง dark เกินไป พอเห็นตรงนี้แล้วคุณผู้ชมก็น่าจะสังเกตอะไรบางอย่างได้นะ เพราะเนื่องจากว่าบทดั้งเดิมเนี่ยจะมีตัวละครถึง 3 ตัวเนี่ยก็คือเป็นการ reference มาจาก GTA 5 นั่นเองนะ เพราะ GTA 5 ก็มีตัวละครถึง 3 คนนั่นกัน หัวข้อต่อมาก็จะบอกว่าในส่วนของสคริปต์ตัวสุดท้ายเนี่ยตัว final แล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของลูเซียแล้วก็เจสันนั่นเอง อันนี้คือตัวละครแบบ final แล้วนะฮะซึ่งได้เริ่มพัฒนาบทตรงนี้นับตั้งแต่ปี 2020 ที่ผ่านมานะ หลังจากที่อดีตหัวเรือใหญ่อย่างแดนเฮาเซอร์ได้ออกจาก Rockstar ไปแล้วอย่างเป็นทางการนะฮะ ซึ่งอันนี้มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่ากว่าจะได้ออกมาเป็น GTA 6 อย่างที่เราเห็นในตัว trailer ทั้ง 2 ตัวที่ผ่านมานั้น ก็ต้องผ่านอุปสรรคในเรื่องของการพัฒนาบทต่างๆ อีกมากมายเต็มไปหมดเลย แต่อย่างน้อยก็โชคดีตรงที่ว่าเราก็ได้ในส่วนของสคริปต์ที่เป็นตัว final แล้วไปที่เรียบร้อย ซึ่งเราก็ได้ตัวละครอย่างลูเซียและเจสันมาเป็นตัวละครหลักใน GTA 6 นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยความที่ว่า Rockstar เนี่ยก็ได้เปิดเผยในส่วนของ GTA ภาคล่าสุดที่เป็นภาคที่ 6 ออกมาแล้วอย่างเป็นทางการหลังจากที่รอมาอย่างยาวนานกว่า 13 ปีกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งถ้านับตั้งแต่ปี 2000 ที่ผ่านมานะเราก็จะมี GTA ภาคหลักทั้งหมด 5 ภาคด้วยกันนะฮะที่ปล่อยออกมาสู่สายตาชาวโลกนั่นเองนะฮะคำถามต่อมาก็มีการพูดถึงว่าทำไมทีมงาน Rockstar ถึงใช้เวลานานมากกว่า GTA ภาคที่ 6 เนี่ยจะออกมาสู่สายตาชาวโลกนะฮะซึ่งคำตอบนี้ก็ได้รับการบอกกล่าวโดยหนึ่งในอดีตทีมงานของ Rockstar นั่นเองนะซึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าสาเหตุหนึ่งที่การพัฒนาเกม GTA 6 นั้นมันล่าช้านะฮะเพราะเนื่องจากว่าเดิมทีแล้ว GTA 6 เนี่ยเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี 2014 แล้วด้วยซ้ำไป แล้วก็มีบทหรือสคริปต์ต่างๆเนี่ยที่พัฒนาออกมาถึง 3 สคริปต์ด้วยกันแต่ทั้งหมดนั้นถูกยกเลิกไปนะก่อนที่ตัว final เนี่ยจะมาลงท้ายด้วยการมีตัวละครหลักอย่างลูเซียและเจสันนั่นเองนะฮะก็อย่างที่บอกเลยกว่าจะพัฒนามาได้ก็ใช้เวลายาวนานกว่าหลายปีด้วยกันนั้นก็เท่ากับว่าพัฒนาไปกว่า 10 ปีแล้วนั่นเองนะจากข่าวที่ผ่านมาที่เราเคยบอกว่าตัวเกมนั้นได้เริ่มพัฒนาแบบจริงจังเนี่ยก็คือตั้งแต่ Red Dead Redemption 2 นั้นวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 2018 ที่ผ่านมานะแต่ว่าตัวบทเนี่ยตัวบท final ที่มีลูเซียกับเจสันเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาอย่างจริงจังตอนปี 2020 นั่นเองนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าค่อนข้างยาวนานมากๆ ทำไมมันถึงสำคัญนักล่ะ Why it matter ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทาง Rockstar เนี่ยได้ยกเลิกในส่วนของตัวสคริปต์เก่าๆทั้งหมด 3 สคริปต์ที่ผ่านมานะสำหรับตัวเกม GTA 6 ได้แสดงให้เห็นว่าทาง Rockstar Game นั้นมีความพยายามอย่างไม่ลดละที่จะขัดเกลาในส่วนของบทและสคริปต์ต่างๆของตัวเกมนั้น ให้มันใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเนี่ยเขาเขียนเลยว่า they willing to go to nail perfection ด้วยคุณภาพของทีมงานระดับ Rockstar แล้วนะ เรื่องของบทเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นที่สุดของที่สุดของวงการเกมแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถปล่อยผ่านได้ถ้าบทนั้นมันมีความผิดพลาดนั่นเองนะเนี่ยเขาบอกเลยนะ nothing short of flawless is expected นะฮะก็คือแปลว่ายังไงก็คือแปลว่าถ้ามีบทส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันทำให้ตัวเกมนั้น มันหมดความสนุกไปหรือทำให้ความสนุกนั้น มันลดน้อยถอยลงไปนั้น เขาก็จะทำการ cancel ทันที แล้วก็เขียนบทใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยนะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามีความพยายามที่สูงมากๆเลยทีเดียว สาเหตุที่ทำให้ข่าวนี้เกิดขึ้นได้เพราะเนื่องจากว่ามันมีอยู่หัวข้อหนึ่งในโลกโซเชียลนะที่ได้รับการเผยแพร่โดยอดีตหัวหน้าบรรณาธิการของ Rockstar Magazine นั่นเองนะก็เป็นผู้เผยแพร่หัวข้อดังกล่าวนี้ออกมานะซึ่งอดีตพนักงานคนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยว่าทางคุณแดนเฮาเซอร์เนี่ยก็ได้ทำการเริ่มพัฒนาในส่วนของสคริปต์ตัวแรกของ GTA 6 ตั้งแต่ปี 2014 ที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งในสคริปต์ตัวแรกเนี่ยก็จะมีการบรรยายว่าจะมีตัวละครที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับ GTA ภาคที่ 5 ที่ผ่านมานั่นเองนะ ก็อย่างที่บอกเลยก็คือตอนแรกเนี่ยตัวละครจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะ ก็เป็นการหยิบยืม reference มาจาก GTA 5 นั่นเองนะฮะ ซึ่งในตัวละครทั้ง 3 เนี่ยจะมีใครบ้างนะฮะ ก็คือมันจะมีในส่วนของอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจจาก Vice City นั่นเอง รวมถึงลูกชายของนายตำรวจคนนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นมือขวาคนสำคัญของพ่อค้ายาชาวโคลัมเบียนนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครหลักๆ ที่พัฒนาในช่วงแรกๆนะ แต่พอดูจากตัวละครดังกล่าวแล้วเนี่ยก็น่าจะค่อนข้าง dark ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งในบทคร่าวๆเนี่ยเขาจะบอกว่านายตำรวจคนนี้ที่เป็นตัวละครหลักเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นคนที่ค่อนข้างรักในความยุติธรรมนะ ไม่มีอิทธิพลใด ๆ ที่จะสามารถทำลายเขาได้เนี่ยเขาบอกเลยว่า incorruptible นะฮะนายตำรวจดังกล่าวเนี่ยก็ต้องตกกระไดพลอยโจรนะไปอยู่ในองค์กรอาชญากรรมนะเพื่อที่ว่าจะต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องลูกชายของตัวเองจากธุรกิจค้ายานั่นเองนะฮะโอ้บอกได้เลยว่าค่อนข้างเดือดใช้ได้นะ เชื่อว่าถ้าบทนี้ได้รับการพัฒนาต่อยอดนะ บอกเลยว่า GTA 6 เนี่ยจะกลายเป็นภาคที่ค่อนข้าง dark สุดๆเท่าที่เคยมีมานะ dark ยิ่งกว่า GTA 4 ด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งบทดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาจนถึงปี 2016 นะฮะแต่ในเวลาต่อมาก็ถูกยกเลิกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ when it was cancel นะฮะมากไปกว่านั้นตัวสคริปต์ดังกล่าวเนี่ยก็ถูก Take Two นั้นปัดตกไปเพราะเนื่องจากว่ามันไม่ถึงอย่างที่ทาง Take Two นั้นคาดหวังเอาไว้นั่นเอง เพราะเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งนั้นเนื้อหามันค่อนข้าง dark เกินไปที่จะพัฒนาต่อนั่นเองนะก็คือทาง Take Two เนี่ยก็เป็นบริษัทแม่ของ Rockstar อยู่แล้ว ซึ่งใน process ของการพัฒนาเกมเนี่ยทางค่ายผู้พัฒนาเนี่ยก็ทำการพัฒนาสคริปต์พัฒนาบทต่างๆคร่าวๆออกมาก่อน เอาไปนำเสนอต่อบริษัทแม่นะถ้าบริษัทแม่เห็นดีเห็นงามด้วยก็จะ ไฟเขียวแล้วก็พัฒนาต่อไป แต่ในบท Script แรกเนี่ยกลายเป็นว่า Take Two นั้นไม่โอเค พอเนื้อหามัน dark เกินไป ซึ่งการตัดสินใจของ Take Two นั้นก็คิดว่าน่าจะถูกต้องแล้ว เพราะด้วยความที่ว่าถ้า GTA 6 dark จนเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่สามารถมาจำหน่ายได้นะ เพราะว่ามันอาจจะกลายเป็นดราม่าที่ค่อนข้างร้ายแรงต่อไปได้ในอนาคต ถึงแม้ว่าที่ผ่านมา GTA ทุกภาค มันก็มีดราม่าในเรื่องของความรุนแรงมาโดยตลอดนะ ซึ่งถ้าบทนี้ออกไปปุ๊บ มันน่าจะรุนแรงเกินกว่าที่จะเอามาวางจำหน่ายทั่วโลกได้นะซึ่งในเวลาต่อมาทาง Rockstar เนี่ยก็ได้พัฒนาบทตัวที่ 2 ต่อเลยนะฮะ ซึ่งบทนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนในการขัดเกลาอีกทีหนึ่ง ซึ่งบอกได้เลยว่าพล็อตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความ dark น้อยลงกว่าเดิมจากเวอร์ชันแรกนะฮะ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะมีการโฟกัสอยู่ที่ตัวละครหลักที่เป็นชาวแอฟริกันอเมริกันนั่นเองนะ ซึ่งได้รับการปล่อยตัวจากคุกได้ไม่นานนั่นเองนะ อันนี้ก็น่าจะเริ่มคุ้นๆแล้ว เพราะเนื่องจากว่าในบทปัจจุบันของ GTA 6 เนี่ย ถ้าเราเห็นใน trailer เนี่ย ตัวละครที่ได้รับการปล่อยตัวจากคุกเนี่ยก็จะเป็นลูเซียนั่นเองนะ ก็เชื่อว่าอาจจะมีการนำพล็อตนี้ไปพัฒนาในส่วนของตัวลูเซียก็เป็นได้ ในเวลาต่อมาในส่วนของ Script เวอร์ชันที่ 3 เนี่ยก็ถูกพับเก็บไปในปี 2019 นั่นเองนะ ก็อันนี้เราก็เลยไม่รู้ว่ารายละเอียดของเวอร์ชันที่ 3 นั้นมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งหลังจากพับตัวเวอร์ชันที่ 3 ไป Rockstar ก็เลยต้องการที่จะพักเบรกไว้ก่อนชั่วคราวนะ เพื่อที่จะหาแรงบันดาลใจต่อไปนะ จนกระทั่งมีบทเวอร์ชันที่ 4 ขึ้นมา ซึ่งจะเป็น Final Version นั่นเองนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวละครสำคัญก็จะมีลูเซียและเจสันนั่นเอง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากตัวละครในซีรีส์สมัยก่อนอย่าง Bonnie and Clyde นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการปิดท้ายที่ว่าจากรายงานข่าวเดียวกันเนี่ย ถ้านอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงบทต่างๆ มากมายเต็มไปหมดเลยตั้งแต่เวอร์ชัน1จนถึงเวอร์ชันสุดท้ายนะฮะ ทาง Rockstar เองก็เคยรู้สึกลังเลที่จะเอา Vice City เนี่ยมาเป็น location หลักในเกม GTA 6 นั่นเองนะฮะ นอกจากพล็อตต่างๆที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยในส่วนของ gameplay mechanic แล้วก็แผนที่ต่างๆเนี่ยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วในส่วนของเส้นทางการพัฒนาบทต่างๆของ GTA 6 นั่นเองนะฮะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วนะฮะ กว่าตัวเกม GTA 6 เนี่ยจะออกมาสู่สายตาชาวโลกเนี่ยก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวในการพัฒนาบทต่างๆ ให้มีความ perfect มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ขึ้นชื่อว่าค่าย Rockstar Games เนี่ยคือค่ายพัฒนาเกมลำดับต้นๆของโลกแล้วเนี่ยเขาก็ต้องทำออกมาให้ดีที่สุดนะฮะ เพราะว่า GTA ทุกภาคเขย่าวงการทุกภาคเลยทีเดียวนะฮะ เราเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า GTA 6 เมื่อเปิดตัวออกมาแล้วเนี่ย จะสามารถสร้างกระแสในวงการเกมได้อย่างสั่นสะท้านนะฮะ แล้วพวกเราชาวเกมเมอร์เนี่ยก็น่าจะได้เล่น GTA 6 อย่างน้อยเป็น 10 10 ปีกันเลยทีเดียวนะฮะ เราเองก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปเมื่อเกมนั้นวางจำหน่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เผื่อใครยังไม่ทราบนะฮะตัวเกม GTA 6 เนี่ยจะวางจำหน่ายในคอนโซลก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็น PS5 PS5 Pro รวมถึง Xbox Series ต่างๆ ในส่วนของ PC นั้น รอต่อไป จนกว่าวันของ PC จะมาถึงนะ เราก็พยายามศึกษาข้อมูลตรงนี้แล้วก็เก็บไว้เป็นข้อมูลต่อไปนะฮะ โอเคครับ ในส่วนของข่าวในวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้ว ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะที่ติดตามข่าวในส่วนของ GTA 6 จากทาง channel ของเรา ถ้าข้าพเจ้าอ่านข่าวผิดพลาดแต่ประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่ภายใต้กฎของชุมชน แล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันด้วยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบอยากให้เราเล่าข่าวเกี่ยวกับ GTA 6 อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะ สำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในข่าวถัดไป สวัสดีครับ